หน้า สิบหก แบบฝึกหัด หกจุดเจ็ด การหาผลหารและเศษ แสดงวิธีหาผลหารและเศษ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน เจ็ด หารด้วย สอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ นักเรียนคะ สอง คูณจำนวนใดแล้วได้เท่ากับ เจ็ด อ่า เดี๋ยวเรามาหากันนะคะ เราท่องสูตรคูณแม่ สอง ค่ะ สอง คูณ หนึ่ง นะคะ เท่ากับ สอง สอง คูณ สอง เท่ากับ สี่ สอง คูณ สาม เท่ากับ หก สอง คูณ สี่ เท่ากับ แปด ให้นักเรียนสังเกตค่ะ ว่าไม่มีจำนวนใดนะคะ สอง คูณจำนวนใดนะคะ แล้วได้เท่ากับ เจ็ด ไม่มีค่ะนักเรียน มีแค่ สอง คูณ สาม ได้เท่ากับ หก และ สอง คูณ สี่ ได้เท่ากับ แปด ดังนั้นค่ะนักเรียน เราจะเลือก สอง คูณ สาม เท่ากับ หก เพราะว่าใกล้เคียงกับ เจ็ด นะคะ อ่า เราเลือก หก นะคะ เพราะ หก ใกล้เคียงกับ เจ็ด นะคะ เราไม่เลือก แปด เพราะว่า แปด เกิน เจ็ด ไปแล้วนะคะ อ่า โอเค เนื่องจาก สอง คูณ สาม เท่ากับ หก และนะคะ เจ็ด ลบ หก เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้นค่ะ เจ็ด หาร สอง ได้ สาม เศษ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่ง สิบสาม หารด้วย ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาช่วยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อ่า ในข้อนี้คือ ห้า คูณนะคะ จำนวนใดเท่ากับ สิบสาม ดังนั้นนะคะ ในข้อนี้เราจะท่องสูตรคูณแม่ ห้า กันค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ห้า คูณ หนึ่ง เท่ากับ ห้า ค่ะ ห้า คูณ สอง เท่ากับ สิบ ห้า คูณ สาม เท่ากับ สิบห้า ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าไม่มี ห้า เนี่ยนะคะ คูณจำนวนใดแล้วได้เท่ากับ สิบสาม มีไหมคะ ไม่มีนะคะ อ่า ก็เราก็จะเห็นตัวที่ใกล้เคียงอยู่สองตัวนะคะ อ่า เราก็จะเลือก ห้า คูณ สอง เท่ากับ สิบ เพราะอะไรคะ เพราะว่า สิบ ใกล้เคียง สิบห้า ที่เราไม่เลือก ห้า คูณ สาม เท่ากับ สิบห้า นะคะ เพราะว่า สิบห้า เนี่ยเกิน สิบสาม มาแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้ เราก็นำนะคะ เขียนเลย ดูตามตัวอย่างเลยนะคะ เราต้องเขียนคำว่าเนื่องจากค่ะ เนื่องจาก ห้าคูณสองเท่ากับ สิบ ค่ะ อ่า ดูตามตัวอย่างเลยนะคะ และ อ่า ตรงนี้ค่ะ อ่า จากที่คุณครูแอมเคยสอนมานะคะ นักเรียนเนี่ยจะค่อนข้างสับสนนะคะ ว่าและอะไรลบอะไร อ่า เราต้องการหาว่า ห้า คูณจำนวนใดแล้วเราได้ สิบสาม ใช่ไหมคะ อ่า เราก็นำ สิบสาม มาเป็นตัวตั้งค่ะ ลบ ลบกับอะไรคะ อ่า ตัวที่เราหาได้คือ ห้า คูณสอง ได้เท่ากับ สิบ นะคะ เราก็นำมาลบกับ สิบ ค่ะ และได้เท่าไหร่นะคะ นั่นคือเศษที่เหลือนั่นเองค่ะ สิบสาม ลบ สิบ นะคะ ได้ สาม โอเค ดังนั้น สิบสาม หารด้วย ห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า นี่ค่ะ คำตอบอยู่ตรงนี้ อ่า เมื่อกี้ ห้า คูณจำนวนใดนี่ คำตอบอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ห้า คูณจำนวนใดแล้วได้ สิบสาม ไม่มี มีแค่ ห้า คูณสอง ได้เท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้นนะคะ สิบสาม หาร ห้า ได้ สอง เศษอะไรคะ เศษอะไรเอ่ย เศษอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า ลบกันนะคะ อ่า เศษ สาม นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้เรียบร้อยค่ะ เรามาดูข้อที่สองต่อกันเลยนะคะ โอเค อ่ะ ตรงและเรียบร้อยค่ะ ข้อที่สองค่ะ สามสิบสอง หารด้วยสี่นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เช่นเคยค่ะ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ ทำตามตัวอย่างเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเขียนเลยว่า สี่ คูณจำนวนใดนะคะ เท่ากับ สามสิบสอง อ่า ข้อนี้นะคะ เราก็จะต้องท่องสูตรคูณแม่ สี่ ค่ะ โอเคนะคะ ท่องไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง อ่ะ เดี๋ยวครูแอมจะขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ สี่ คูณ แปด เท่ากับ สามสิบสอง นะคะ อ่า จากบรรทัดนี้ สี่ คูณจำนวนใดนะคะ เท่ากับ สามสิบสอง นะคะ คำตอบของเราคือ อะไรคะนักเรียน แปด นั่นเองค่ะ โอเค ข้อนี้นะคะ อ่า ข้อนี้เราก็ อ่า ดูจากตัวอย่างแล้วเราก็มาเขียนตรงนี้นะคะ เนื่องจาก เนื่องจากอะไรคะ สี่ คูณ แปด เท่ากับ สามสิบสอง อ่า นักเรียนคะ ข้อนี้เราต้องเขียนและเอามาลบกันไหมคะ ไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่าข้อนี้เป็นการหารแบบลงตัวพอดีเป๊ะเลยค่ะนะคะ อ่า โอเค เพราะฉะนั้น ตอบเท่านี้เลยค่ะ ดังนั้น สามสิบสอง หาร สี่ ได้เท่าไหร่คะอ่าคำตอบอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ค่ะ สี่คูณจำนวนใดอ่ะคูณแปดนั่นเองนะคะ เราตอบอะไรเอ่ย ตอบ แปดอ่ะเศษอะไรคะ เศษอะไรคะนักเรียน อ่าเศษเนี่ยต้องตอบว่าเท่ากับ ศูนย์นะคะ หรือนักเรียนจะไม่ตอบก็ได้นะคะ หรือนะคะ หรือจะเขียนเป็นแดดอย่างนี้เฉยๆก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับข้อที่สอง